ยาย หาผัวยากกว่าหาเงินอีก ไปรับจ้างยังว่าได้เงินนะคะ แต่ว่าหาผัวฝรั่งคือยากแท้ หุย ยากนะ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันไม่ยากเกินความสามารถนะสาว หาเงินไปพร้อม หาผัวไปนำ ถ้าเรามีเงินหลาย ชีวิตเฮาก็อิสระ ผัวบ่จำเป็นจะมีก็ได้นะ แต่หลักปัจจัยทำถูกแล้ว หาเงินไว้ก่อน แล้วก็เพิ่มเรียนรู้เพิ่มภาษา เติมความสวยนะ ประเภทว่า ถ้าหากฉันรวยจะสวยให้ดูนะคะ เสริมเติมเมคอัพนั่นคือ เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองเนาะ เดี๋ยวความรักก็ตามมาเองล่ะนะ บ่ว่าผัวฝรั่งหรือผัวไทย ถ้าบุญวาสนาเฮาสิได้ แล้วก็บุญแสวงที่เราจะสรรหาว่าต้องเอาผัวฝรั่งให้ได้ บ่เอาแล้วผัวไทย เพราะว่าเจ็บมาแล้วนะคะ อันเนี้ยมันก็ยึดมั่นที่ความคิดของเฮา สู้ๆ นะ เดินต่อไปข้างหน้า ขอให้สุขสมหวังนะ หาเงินก่อนนะถูกแล้ว เพราะเงินนะ เป็นใบเบิกทางให้เราเดินสายนะ ไปข้างหน้าได้อย่างสวยงาม ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา ทำไป หาไปควบคู่กัน อุ้ย เจริญ แถมดีบ่ดีเฮารวยก่อนได้ผัว สาว อีหลีนะ สู้ๆ เด้อ ขอให้สุขสมหวัง ขอให้เจอให้ไว ภาษาเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งจีบหนุ่มออนไลน์อย่างหนู มีตังค์ด้วยนะ วันหนึ่งเรียนพิเศษ เรียนฟรีเขาก็มีเนาะ ในเว็บไซต์ ในเพจ ในไลน์นะคะ ภาษาพื้นฐาน ได้พูดคุย ตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญนะคะ สู้ๆ อย่าท้อ ถ้าอยากได้ผัวฝรั่ง คุยออนไลน์ โอ้ย เจอแต่สแกมเมอร์ เจอแต่นู่นแต่นั่น มันเจอสารพัดนั่นแหละ เราก็ฉลาดเลือก ฉลาดมอง ฉลาดดูนะคะ แค่นั้นเอง เพราะทุกที่นะคะ เขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังว่าสแกมเมอร์มันก็เป็นสไตล์วาดฝัน คุยโม้ไว้ก่อนแต่มาไม่ถึงนะคะ ประเภทส่งของส่งเงินนะ มากจนเกินอัตรา ถ้าเราไม่โลภมาก เราจะไม่เป็นเหยื่อของสแกมเมอร์นะคะ นี่แหละที่คอยบอกกันเสมอเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติ เรามาหาเงิน เราทำงานเราหาเงินได้ นั่นเป็นของเรานะ เราหาผัวฝรั่งเราต้องได้เงินเพิ่ม ถ้าบ่ได้เงินนะ ได้แต่โตฝรั่งมาซื่อๆ บ่เอาเด้อ จะต้องมานั่งดูแลเขา ยิ่งผัวเฒ่าบ่ได้เงิน บอกเลยว่า หยุดค่ะ อย่าหาภาระมาใส่ตัวนะ เราตัวคนเดียวก็เหนื่อยพอแรงแล้ว ทำงานเราอาจจะได้น้อยนะ ชีวิตอิสระ ไม่ต้องไปดูแลใคร แต่ถ้าเราได้คนมาดูแล มันต้องคุ้มค่า กับที่เราเสียสละเวลาส่วนตัวของเราไปดูแลอีกคนนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงเลยในวันข้างหน้า แต่สุดท้ายแล้วชีวิตมันก็ต้องเรียนรู้เลือกในความรู้สึกของตัวเองนะ อย่ายอมเพราะเพียงแค่เงินเพียงอย่างเดียว เพราะเงินเราหาได้นะคะ ให้มันเป็นส่วนที่เขารักเราพร้อมสนับสนุนตัวเราด้วยพลังเงินของเขามี อันนั้นแหละจะทำให้เรามีความสุขเนาะ แล้วก็จะอยู่ยืดยืนยาวนะ ด้วยระหว่างกันทั้งสองฝ่ายจ้า บ่ว่าผัวเฒ่าผัวหนุ่ม เปรียบเทียบ ให้มันเข้ามาสะก่อนเถอะนะ <laughs> แล้วก็มาพินิจพิจารณาว่าไปกันได้บ่ ถ้าบ่ได้ก็บ่เอาตั้งแต่แรกนะสาว